สวัสดีครับผมถ้าพวกคุณได้ดูคลิปนี้ก็คือ คุณได้มาสมัครเป็นเซลล์ออนไลน์ หรือฟรีแลนซ์หรือประจำก็แล้วแต่นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธี การเอารถไปลงขายนะ หลังจากเข้ากลุ่มไลน์แล้ว ทำยังไงบ้างอ่ะตามมาดูกันเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆผมก็จะพามา วิชาโพสต์ลงขายขั้นตอนเบื้องต้น หนึ่งศูนย์หนึ่ง จาก ไลน์ สู่ Facebook นะครับ อันดับแรกให้เข้าไปในกลุ่ม ทีมขายสีขาวอันนี้นะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บใช่ไหมสังเกตสามขีดด้านบนขวานะฮะคลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะมี ช่องหลายช่องให้เลือกตรงคำว่าโน้ตนะครับ เข้ามาในโน้ตนะฮะก็จะเห็น รูปรถทั้งหลายแหล่นะฮะก็คือรถที่เรามีขายในร้านทั้งหมดนั่นแหละ วิธีทำก็คือให้นำรูปรถ เราสมมุติว่าเราชอบนะคันนี้อ่ะ Monster เจ็ดเก้าเจ็ด นะ คลิกมา ดาวน์โหลดอ่าบันทึกรูปก็เราก็ได้รูปอันนี้อยู่ในเครื่องละเสร็จปุ๊บให้ Copy นะ Copy ข้างล่าง เลือกทั้งหมด คัดลอกข้างล่างก็คือจะเป็นดีเทลของรถว่า รถราคา สองแสนเก้าพัน บาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์บาท ห้าพันสามร้อยหกสิบ งวด หมายเหตุ อายุ ยี่สิบสาม บวก ถ้าอายุไม่ถึง ยี่สิบสาม อาจจะโดนปรับดาวหรือโดนชำระค่างวดล่วงหน้า อายุไม่ถึง ยี่สิบ เต็มต้องให้คุณแม่ยินยอม อายุงาน ควรจะ หก เดือนบวก หก เดือนบวกเขาก็มองว่าทางไฟแนนซ์เขาจะมองว่า เราอะ หมายถึงว่าผู้ซื้อนะผู้ซื้อผ่านโปรแล้วทำงานได้ดีแล้ว นะไม่ออกจากงานประมาณนี้ เงินเดือนสามเท่าของค่างวดนะครับ ราคารวมแวตแล้วทั้งสิ้น โอเคพอเราก๊อปเสร็จปุ๊บให้เราเข้าไปที่อัลบั้มอีกกลุ่มหนึ่ง คลิกไปที่อัลบั้ม แล้วก็ หารูปรถคันที่เราจะลงขาย โหลดมาไว้ในเครื่องสักประมาณ ห้าหก รูป อ่าผมเมื่อกี้เราดูคติใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม แล้วรูปไหนเท่ๆหารูปที่เราชอบ สี่ ห้าแล้วก็รูปที่มีประโยชน์นิดนึงก็คือ อืม จริงๆต้องมีรูปเรือนไมล์นะ ว่ารถคันนี้วิ่งไมล์เท่าไหร่อ่ะหกแต่พอดีลืมน้องมันน่าจะไม่ถ่ายมาอันนี้ไงหน้าเรือนไมล์ รถคันนี้มาอยู่ ห้าพันหนึ่ง เท่านั้นเอง เซฟไว้ เสร็จปุ๊บ ให้เราเข้าไปที่ Facebook นะครับ
เขาบอก
เข้า Marketplace นะฮะ คลิกคำว่าช่องคำว่าขายนะครับ สร้างรายการสินค้า แล้วก็เข้าไปเลือกที่ยานพาหนะ พอยานพาหนะก็เพิ่มรูปภาพนะ ก็ใส่รูปลงเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็เลือกรูปหน้าปก จริงๆรูปหน้าปกจะไว้สุดท้ายหรือไว้รูปแรกก็ได้ แต่ผมไว้รูปสุดท้ายแล้วกัน ปึ้ง โอเค มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ รายละเอียดพาหนะ รถจักรยานยนต์ ปี รถคันนี้น่าจะปียี่สิบ ยี่ห้อ ดูคาติ ดูคาติ รุ่น Monster แต่มันไม่ขึ้นว่ะ รุ่นอื่นๆก็ได้ รุ่น Monster เจ็ดเก้าเจ็ด จักรยานยนต์มาตรฐาน ขนาดเครื่องยนต์ เก้า มัน เจ็ดเก้าเจ็ด ตีเป็น แปดร้อย แปดร้อย มีก็ดีเป็น เก้าร้อย แล้วกัน เกียร์ธรรมดาสีด้านนอกสีแดง ระยะทางสะสม ห้าพัน เจ้าของรวมหนึ่ง ราคาผมก็จะใส่แค่ราคาเงินดักแค่ ห้าพัน บาทพอ แล้วก็เอาก๊อปมาวาง ศูนย์บาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์บาท ตืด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  อ่า กดถัดไป ปึ้ง แล้วก็เลือกเข้าไปในกลุ่ม Big Bike นะ หากลุ่มที่เป็นสาธารณะ อันดับแรกเราต้องไปเข้ากลุ่ม อ้าว มันค้างไว้อยู่แล้ว เนี่ย กลุ่มที่เรา ที่เราเกี่ยวกับรถ Big Bike รถ Big Bike ต่างๆ รถคาวา จริง Big Bike ทะเบียนแท้ แต่ว่าผมลงไว้ติ๊กไปหลายกลุ่มแล้ว มันใช้ข้อมูลเดิมที่เราเคยค้างไว้ พยายามเอากลุ่มส่วนตัวออกนะ ให้ลงเป็นกลุ่มสาธารณะ เพราะกลุ่มสาธารณะมันจะไม่ต้องรออนุมัติ ก็คือเราโพสต์ไปเปี้ยงมันก็จะโพสต์ได้เลย แต่ถ้าเราไปรอกลุ่มส่วนตัวนะ เขาจะอนุมัติหรือเปล่าก็เสียเวลาอีก อ่ะ โอเค นี่ผมเลือกกลุ่มมาครบแล้ว ได้ ได้มา ยี่สิบเอ็ด กลุ่ม กดเผยแพร่ พอกดเผยแพร่ปุ๊บ ระบบก็จะขึ้นว่ากำลังเผยแพร่ อ่าพอก็ตรวจพิจารณาโอเค ก็รอระบบ Facebook อันดับถัดไป อันนี้ก็เป็นวิธีการลงขายใน Facebook Marketplace นะ เพราะ Marketplace พวกนี้คนก็จะดูค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็เอารถของเรามาลงกลุ่มพวกนี้ โอเค จบไปหนึ่ง step วิชาขั้นตอนแรกการลงขายใน Facebook ประมาณนี้ ดูซิเนี่ยเวลาเวลาเราลงขายมันก็จะ มันก็จะขึ้น แต่ว่าตอนนี้มันยังมันยังไม่อนุมัติให้ทั้งหมด โอเค